สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องอายบริษัท เอฟ เอ็ม ซี ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงข้าวโพดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะน้องอายจะพามาดูหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดในข้าวโพดเป็นยังไงช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดซึ่งจะมีการทำลายใช่ไหมคะวันนี้น้องอายจะพามาดูว่าการทำลายของหนอนกระทู้ข้าวโพดเนี่ยเป็นยังไงบ้างสังเกตเลยนะคะรอบๆข้างหลังตรงนี้จะเห็นว่าเป็นการทำลายที่ค่อนข้างหนักมากอันนี้คือการทำลายของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดนะคะตัวนี้เป็นข้าวโพดที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า วัน อ่าจะสังเกตเห็นเลยว่าการทำลาย แทบจะทุกต้นเลยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพามา ดูจุดอ่อนของหนอนกระทู้ข้าวโพดว่ามีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอย่างแรกเลยที่น้องอาจจะแนะนำสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดและกำลังเจอปัญหานี้อยู่ช่วงเวลาในการฉีดครั้งแรกควรจะอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า วันหรือพอพบการระบาดก็เริ่มฉีดเลยนะคะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้หรือว่าปล่อยให้มันกินไปก่อนเดี๋ยวค่อยฉีดการเจริญวัยของหนอนเนี่ยจะโตขึ้นการทำลายก็จะเยอะขึ้นเช่นกันเราเลยแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยฉีดยาหนอนครั้งแรกในช่วง สิบถึงสิบห้า วันหรือพบการทำลายก็ฉีดเลยวันนี้น้องอายนะคะก็จะขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ยาหนอนคือพรีวาทอนนั่นเองค่ะพูดแล้วก็จะหาว่าน้องอายโม้นะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องอายจะพาไปดูแปลงสาธิตพรีวาทอนเลยอยู่ติดๆกันเลยค่ะเดี๋ยวตามน้องอายมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมน้องจิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแปลงที่ฉีดพ่นด้วยผลิตภัณฑ์พรีวาทอนนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ดูแปลงที่ไม่ได้ฉีดพ่นไปแล้วเนาะก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะการทำลายของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดค่อนข้างที่จะหนักนะครับ แต่แปลงนี้เป็นแปลงที่ฉีดพ่นด้วยผลิตภัณฑ์พรีวาทอนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆว่าที่ปลายยอดของต้นข้าวโพดนะครับจะไม่มีการทำลายของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด นี่คือแปลงที่ฉีดพ่นด้วยผลิตภัณฑ์พรีวาทอน หลังฉีดพ่นไปได้แล้วประมาณ สิบสี่ วันนะครับด้วยอัตรา สามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เก้าสิบ ซีซีต่อไร่ สังเกตดูง่ายๆนะครับ อันนี้คือทั้งแปลงเลยนะครับที่เราฉีดกันแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ แปลงที่ฉีดพ่นด้วยผลิตภัณฑ์พรีวาทอนสวยใช่ไหมครับ ก็อยากแนะนำให้เกษตรกรหันมาฉีดพ่นด้วยผลิตภัณฑ์พรีวาทอนนะครับพรีวาทอนมีฤทธิ์ที่จะอยู่ในต้นข้าวโพดได้นาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากพามาดูเทคนิคในการฉีดของผมนะครับ ก็คือหัวฉีดของผมที่ผมใช้ก็มีหลากหลายแบบที่ห ใช้มานะครับ อยากจะแนะนำอยู่ตัวหนึ่งคือตัวหมวกแดงตัวนี้นะครับ มันเป็นละอองฟุ้งดีนะครับ แล้วก็แนะนำให้ปัดหัวที่เราฉีดพ่นลงที่ยอดของต้นข้าวโพด อันนี้ก็อยากแนะนำนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจ
เป็นยังไงบ้างคะ ดูแปลงสาธิตพรีวาทอนไปแล้ว เห็นความแตกต่างใช่ไหมคะ จากที่เคยดูฝั่งนู้นมาเนาะ อันนี้แปลงติดกันเลยนะคะ เราทำแปลงสาธิตพรีวาทอนฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นไม่ได้ทำ เห็นความแตกต่างอย่างนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้น้องอายก็ขอแนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์พรีวาทอนฉีดพ่นในอัตราส่วน สามสิบ ซีซี ต่อ ยี่สิบ ลิตร หรือ เก้าสิบ ซีซี ต่อไร่ ซึ่งยาตัวนี้อย่างที่น้องจิมเคยบอกไปก็คือเป็นยาแทรกซึม ฉีดไปแล้วคุ้มครองต้นข้าวโพดได้นาน แปลงสวยขนาดนี้นะคะ กับเทียบกับฝั่งนู้นตัดสินใจไม่ยากเลยเนาะ วันนี้น้องอายกับน้องจิมขอแนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์พรีวาทอนใช้เลยค่ะ บ๊ายบาย